โอ้โห เด็กๆ เล่นอะไรกันอยู่ครับ
เล่นบล็อกไม้ครับ
เล่นบล็อกไมค์ครับน่าสนุกจังเลยอ่ะวิบล็อกไมค์ครับตัวนี้มันเป็นเหมือนบล็อกแม่เหล็กนะทุกคนดูสิ ไหนคุณเขา ลองเชื่อมกันให้ดูหน่อย เฮ้ย มันเชื่อมกันจริงๆด้วยทุกคน ดูนะดูนะ เฮ้ย นี่ไง สนุกไหม
สนุก
สนุกมากเลย ว่าแต่เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนมามีมีของมาฝากน้องไนล์กับน้องขุนเขาด้วยนะ
คืออะไรอะมามี
นี่เบเบดของน้องไนล์
โอ้
ชอบไหมน้องไนล์
ชอบ
และเนี่ยเบเบดของน้องขุนเขา ชอบไหมขุนเขา
ชอบโอ้ ของเขานี่มันเป็นสายตีนี่นะของพี่ก็เป็นสายตี
โอ้โห เห็นไหมมามีเลือกถูกใจไหม
ถูกใจ
เลือกถูกใจเลยนี่มันเป็นสายตีเลยนะเนี่ย
ของพี่นาย ข องพี่นายเป็นนี่เอามาหั่นอาหาร
ไปหั่นอาหารเลยเหรอน้องไนล์
ของพี่นายเป็นสายป้องกัน
ของน้องไนล์เป็นสายป้องกันเหรอ เดี๋ยวเราจะเล่นเบเบให้เต็มอิ่มไปเลยดีไหมเด็กๆ
ดี
ทำไมเวลาหม่ามี้ออกไปข้างนอก ถึง จะต้องซื้อของมาให้แต่น้องไม่มีให้เราเลย สงสัยหม่ามี้ลืมไปแล้วว่าเราเป็นลูกอีกคนนึง หม่ามี้น่ะลำเอียงหม่ามี้รักแต่น้อง ฮ่า
มาขุนเขาเรามาเล่นเบเบดกัน
ได้เลยพี่นาย
มาเลยคุณเขาพี่ชุดก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกดีกว่าขุนเขา
โอ้โห สองหนุ่ม เล่นเบเบดกันสนุกสนานมากเลย ว่าแต่เดี๋ยวนะ ขุนเขาเห็นพี่ดีไหมครับ
เห็น
อยู่ไหนอะครับ
ปั่นจักรยานไปหน้าบ้านไปซื้อขนมหน้าบ้าน
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่เห็นเลยมามีไม่รู้พี่ดีไปไหนน่าจะไปซื้อขนมหน้าบ้านมั้ง
อุ้ยมามีเดินหาทั่วบ้านแล้วยังไม่เห็นเลยอ่ะถ้าอย่างงั้นน่ะ
ชุด
เดี๋ยวมามีอ่ะไปตามหาพี่ดีก่อนนะ เด็กๆ
โอเคมามีเดี๋ยวหนูเล่นเบเบดรอนะ
ในโบสถ์
โอเค โอเค เอ้า พี่ดีอยู่นี่เอง พี่ดี พี่ดีเป็นไรลูก ทำไมมานั่งหน้าเศร้าๆอยู่ตรงนี้ล่ะ
ก็หม่ามี้นะสิ เวลาไปไหนทีไรอ่ะ จะซื้อของมาฝากแต่น้อง ไม่ซื้อมาฝากหนูเลยอ่ะ วันนี้เห็นหม่ามี้ซื้อเบเบดมาให้น้องสองคน หนูก็เลยเสียใจ ทำไมไม่เห็นมีของหนูเลย มีแต่ของน้อง
พี่ดีมัมมี่ก็คิดว่าหนูเป็นผู้หญิงไม่ได้สนใจอยากจะเล่นเบเบดไงมัมมี่ก็เลยไม่ได้ซื้อเบเบดมาให้พี่ดีเพราะมัมมี่ไม่รู้ว่าพี่ดีชอบเล่นเบเบด เอาอย่างนี้ถ้าอย่างงั้นน่ะมัมมี่ก็ต้องขอโทษพี่ดีด้วยที่ทำให้พี่ดี เข้าใจผิดเข้าใจไหมลูก ว่ามัมมี่รักแต่น้องและมัมมี่ไม่รักหนู ขอโทษนะพี่ดี ทีหลังมีอะไรมัมมี่ก็จะซื้อของมาให้หนูด้วยนะ เอาอย่างนี้ไหมพี่ดีถ้าอย่างงั้นน่ะเราไปเล่นเบเบกับน้องดีไหม
เย้
เย้ไปเล่นเบเบด้วยกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาแกะเบเบดกันนะต้องให้พี่ดีช่วยหรือเปล่าขุนเขาแกะได้หรือเปล่าเนี่ย
เกิดได้
โอ้โห ไหนอุ้ย
ดูแบบนี้
มันมีอะไรบ้างอะ เฮ้ย
ขอชาร์จเอชาร์จเอ
ไหนแกะดูจากถุงซิเกาะแกะจากถุงซิ
สูดด้านโต๊ะ สูดด้านโต๊ะ
โอ้โหเหมือนไหมมันมีว่าเหมือนอยู่นะเนี่ย
กับบาลาตูน
เหมือนในนี้เลยต้องประกอบดู
มันคล้ายๆ
เขามีอะไรให้บ้าง เขามีที่ชูดให้ด้วย
มันคล้ายๆตัวเนี้ยนี่
เฮ้ย
มันคล้ายๆตัวนี้
เหมือนกันเลยหรือเปล่า
คล้ายๆกันเลย
โอ้โหตอนนี้ก็เสร็จประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็
อุ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ยน้องไนล์ หนัก
ไหนเหรอไหน
ใช่ใช่
น้ำหนัก
หนักไหมคุณ
ตัวนี้ก็หนักแล้วเนี่ยตัวนี้
อ๋อตัวนี้หนักกว่ากับขุนเขาเหมือนจะหนักกว่าใช่ไหม เดี๋ยวจะดูของพี่นายกันนะว่า มันเป็นยังไงบ้างเอาทำไมมีสติกเกอร์ด้วย
เอาไว้แปะ
อุ้ยมีที่ชูด้วย
มาดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง
เฮ้ย ที่ชุดสีสวยมากเลยอ่ะทุกคนสี
สีเทา
เทา อุ้ยสวยนะเขาให้เราติดสติกเกอร์ด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โหติดแล้ว ลายสวยไหมลายสวยไหม
สวยอยู่นะ
สวยอยู่นะ
คล้ายๆเหมือนฟีนิกซ์วิงเลย
คล้ายๆฟินิกวิงเลยโอ้ตอนนี้พี่นายก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เบเบดของพี่นายเนี่ยน้ำหนักมันเหมือนจะเบากว่าของขุนเขาแล้วเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่เบาเยอะเลยแต่ว่า มันเป็นสายตั้งรับ
โอเคถ้าอย่างนั้นน่ะพร้อมที่จะเล่นหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะน้องไนล์จะใช้เบเบดตัวนี้นะทุกคนสายตั้งรับดูซิว่าจะสามารถตั้งรับน้องขุนเขากับพี่ดีได้หรือเปล่าพี่ดีพร้อมยัง
ให้ถือชุดก่อนพร้อมให้ถือชุดก่อน
พร้อมแล้ว คุณเขาพร้อมยัง
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมก็ต้องเริ่มแล้วแหละ อ่ะเดี๋ยวเราจะชูดพร้อมกันเลยนะทุกคน เอาเลย โอ้โห
ป้าพี่ดีอยู่ครับ
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ของใครอะ
ของพี่
ของพี่นาย โอ้โห
ยาฮู
พี่นายได้ไปนะคะทุกคน1คะแนน พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะ
ไม่พร้อม
ยกที่2เตรียมตัวนะ เริ่ม โอ้โห ลงไปแล้วว้าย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 
เราชนะ
โอ
เราชนะไปหนึ่งรอบ
้
เมื่อกี้หนูได้รับบาดเจ็บหนูมีสีติดออกมาเลย
โอ้โห มันรุนแรงมากเลยนะทุกคน ถ้างั้นเราชูทีละคนดีไหม
ดีให้ชุดก่อนเหมือนเดิม
ให้พี่ดีชุดก่อนเพราะพี่ดีโหดสุด
เดี๋ยวจะให้น้องนายชูดคนแรก
ภูเขานั่นแหละ
แล้วก็ขุนเขาคนที่2แล้วก็พี่ดีคนที่3นะ ยกที่3พร้อมยัง พร้อมยัง
ไม่ต้องเป็น
3 2พี่นายลงเลย พี่ดีลง โอ้โห ตอนนี้เบเบดลงไปทุกตัวแล้ว อุ้ย ใคร อุ้ย เฮ้ย โอ้โห พี่ดีได้ไป1คะแน
พี่ดีไม่ได้ยังพี่ดีไม่ได้ตีเพื่อนเราแต่ยังตีกันเอง
น เราตีกันเองใช่ไหม ตอนนี้เหลืออยู่2ยกนะ
ตีรุนแรงมาก
ทุกคนต่างได้ไปคนละ1คะแนน น้องนายมี1คะแนน ขุนเขามี1คะแนน พี่ดีก็มี1คะแนน ต่อไปนะ เตรียมตัวนะ ยกที่4ยกที่4พร้อมยัง พร้อมยัง
ไม่พร้อมพร้อม
เริ่ม โอ้โห ระวัง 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 โอ้โห ของน้องนายมาอยู่ตรงนี้นะทุกคน
เอาน้องนาว
เฮ้ย ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว เอาของคุณเขา โอ้โห โหด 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 โหด
พี่ดีกระเด็นทางนั้นก็พี่ก่อนไปก่อน
โหดโหด
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ยกนี้พี่นายได้ไป1คะแน
ตัว
น
เปลี่ยนตัว
ตอนนี้จะเป็นรอบสุดท้ายนะคะทุกคน
เปลี่ยน
เดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะได้ยกนี้ไปนะ เตรียมตัวนะ
3 2 1 ก็ชุด
เตรียมตัว เดี๋ยวรอพี่ดีแป๊บนึง พี่ดีกำลังเช็คเบเบดอยู่ โอ้โห
เอา
ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว
โอเคพี่ดีดับครับพี่ดีดับพี่ดีดับก่อน
โอ้โห พี่ดีไปแล้วนะหนึ่งอุ้ย ตอนนี้กำลังหมุน อุ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ตีแรงมาก ตีแรงมาก ของคุณเขาตีแรงมาก แต่ว่าแบบของพี่นายชนะอีกแล้ว สรุปพี่นายชนะไป เย้ เป็นแชมป์ของเราไปเลยนะทุกคน
ต่อไปเราจะรีวิว
ได้มงกุฎเบเบดไปเลย
ต่อตัวนี้ เราจะรีวิวสอน
โอ้โห เป็นยังไงบ้างพี่ดีสำหรับเบเบดวันนี้ของเรา
สนุก
สนุกมากเลยนะ แต่ว่า ลูกๆทุกคนนะ ก็อย่าเข้าใจผิด ถ้าเหมือนกรณีอย่างเรื่องวันนี้นะทุกคน
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะ
ใช่แล้วพ่อแม่ทุกคนรักลูกทุกคนเท่ากันนะ เพียงแต่ว่าบางทีอาจจะไม่ได้ซื้อของให้ครบทุกคน แต่เราก็สามารถทำยังไงคะเด็กๆเล่นด้วยกันได้ใช่ไหม
แบ่ง คน
ใช่ไหมคะน้องนาย น้องนายก็แบ่งพี่ดีด้วยใช่ไหม
เจ้ยเลย
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวี
แต่พี่ไม่แบ่ง ต่อไปด้วยนะคะ ช่องอูนาชอบขุนเขาทีวีอยู่ยี่เกิมากครัวป้าอัพติดตามนะครับครัวป้าติดตามนะคะ